ปุถุชนกับพุทธะ ปุถุชนคือ ผู้ไม่รู้ผู้หลับผู้เศร้าหมอง ไม่รู้อริยสัจ รู้บ้างไม่รู้บ้างไม่ลึกซึ้งผิวเผิน นำมาเป็นประโยชน์ให้ตนพ้นทุกข์ไม่ได้ ผู้หลับไหลไปกับปฏิกิริยาโต้ตอบเดิมๆ ถูกกระตุ้นให้ออกอาการ โลภโกรธหลงง่าย และเป็นผู้เศร้าหมองเครียดง่ายทุกข์ง่าย ดำรงตนในความอิสระเบิกบานไม่ได้ทุกเวลา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่เที่ยง พุทธะ คือ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้เข้าใจอริยสัจลึกซึ้ง จนนำมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ให้ตนพ้นทุกข์ได้ เป็นผู้ตื่นที่จะมีสติสำรวมกายวาจา ใจ ให้อยู่เหนืออำนาจกระตุ้นจากอารมณ์ต่างๆ จนเป็นผู้เบิกบานทุกเวลานาที มั่นคงดำรงตนในความเบิกบาน ได้ตลอดเวลา